สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แปดพันหนึ่งร้อย ท่านนะคะ ที่จะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งซิ่งวันนี้นะคะตรงกับวันที่ ห้า ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ก็เป็นวันสำคัญนะประเพณีอ่า เชื้อสายชาวกวยไทยเขมรลาวนะเป็นวันสำคัญ พิธีเส้นดนตราดนตานะแม่แม่ เอฟ ซี ก็จะ นะมีเครื่องเส้นเครื่องไหว้นะที่จะ ส่งถึงส่งไปมอบให้บรรพบุรุษกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วของเรานะเป็นประเพณีเส้นดนตา นะก็เครื่องเส้นจะมีอะไรนะเดี๋ยวควานจอยก็จะพา เข้าไปดูเข้าไปชมด้านในบ้านนะก็ถ้าถ้าเกิดว่าเครื่องเส้นเครื่องไหว้ของเรานะอุดมสมบูรณ์ในการกินการอยากคือนะส่งมอบส่งไปถึงบรรพบุรุษเราเราก็เชื่อว่า อ่าก็จะได้กลับมา อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์นะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะเดี๋ยวควานจอยก็จะพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะก็เชิญเลยค่ะ อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะผลไม้เราก็จะ มี ห้าสามอย่างห้าอย่าง
เจ็ด
เจ็ดอย่างเก้าอย่างนะก็ตามที่ เราเคยเคยไหว้กันเนาะแล้วก็จะมีอ่าอันนี้อันนี้เป็น
กายศาสตร์
กายศาสตร์นะกายศาสตร์แล้วก็มีขนม ดอกจอกนะแล้วก็มีข้าวอ่าข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดนะนี่อ่าอันนี้อันนี้ต้องมัดกับใบอ่อนของมะพร้าวเป็นยอดอ่อนของใบมะพร้าวนะที่เอามาทำเป็นข้าวต้มมัดข้างในนะข้างในก็จะเป็นข้าวเหนียวกับกล้วย แล้วก็ใส่มะพร้าวคลุกนะอันนี้ นี่ แล้วก็จะมีอ่า ขนมนะทองหยิบทองหยอดขนม แล้วก็มีอันนี้เป็น ข้าว ข้าวข้าวแตน อ่าข้าวแตนก็จะมีน้ำตาลโรยด้านในนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็จะมีอ่า สี สีคล้ายๆออกข้าวข้าวข้าวอะไรนะที่เป็นข้าวเหนียวข้าวก่ำนะแล้วก็จะมีอ่าโอ้อันนี้จะมาดูอาหารข้าวหวานกันนะข้าวหวานก็จะ ของควันจอยก็จะเป็น หมูอ่าแล้วก็จะมีปลาแล้วก็จะมีไก่แล้วก็มีข้าวสวยนะแล้วก็จะมี อ่าเครื่องดื่มนะเหล้าเบียร์ ก็เนี่ยค่ะควันจอยก็จะนำมา ไหว้นำมาเส้นนะ ถึงบรรพบุรุษที่ ล่วงลับไปแล้วก็ จะเชิญให้เขาได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ ก็ เดี๋ยวรอเลิกงามยามดีสักครู่นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ
เอามาแล้วปะเอากล้วยมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเส้นบอกกล่าวบรรพบุรุษนะคะแม่แม่ค่ะก็มา รับ ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เป็นประเพณีของคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะ ก็เป็นประเพณีนะคะ แซนโฎนตาเนาะรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ได้ร่วงรับไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะก็ตอนนี้เครื่องเส้นนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ พิธีการก็เหมือนการเส้นเจ้าที่เจ้าทางเหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราเพียงแค่รำลึกถึงบรรพบุรุษนะคะ ที่ร่วงรับไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะทำการ เส้นนะคะบอกกล่าวนะคะ
เออล้างใหม่ล้างมือเด้อนี่ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วสุผู้สุคน ลูกหลานกับบ่หูจักซื่อ ตระกูลนายผงสาลางามนางสีดาสาลางามปู่ย่าตาทวด นางสำรวยอินคำนายทาอินคำนางหวยอินคำ นางกิษณาแสนดี พลายผู้ดี พลายพรรษาพังบุญมี พลายสมชาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็มารับ เครื่องเส้นสักการะจาก ลูกหลานด้วยเถิดจากข้าพเจ้าด้วยเถิดมีน้ำส้มน้ำหวานของอยากของกินอู้อาหารข้าวหวานอุดมสมบูรณ์เด้อกินแล้วก็รับไปเด้อนี่ ให้ลูกหลานปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็กินอุดมสมบูรณ์ ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขสุขคนเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีสาธุสาธุ อ่ะกินแล้วก็กินอีกโอ้ย เออ
ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็อาจสิเฮ็ดหยังบ่ถือบ่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อย่าถือสมถือสาเด้อลูกหลานก็สิเฮ็ดให้กินอิ่มหนำสำราญเนาะ กินแล้วก็ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษารักษานี่มีกล้วยฮอดมาเป็นเครือๆเด้อพายผู้ดีเป็นพ่อของพังน้ำทิพย์นะคะก็มารับเอา อาหารเครื่องเซ่นไหว้นะคะกล้วยเป็นเครือๆเลยนะคะกินแล้วก็ขอให้ปกปักรักษานะคุ้มครองคุณแม่ละอองดาวแล้วก็เจ้าตัวน้อยนะคะขอให้คลอดนะคะอย่าง
ลูกๆ
ง่ายนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะนี่ก็เป็นการทำพิธีเนาะเซ่นไหว้บรรพบุรุษเราก็จะทำแบบนี้ทุกๆปีนะคะแม่แม่คะ
ปลอดภัย อ่ะเอาอีกเท่านึงกินให้ครบ
ทุกๆปีนะคะ
เส้นเทให้ครบสามรอบด้วยกันเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ส่ง ผลบุญบารมีไปสู่บรรพบุรุษ กินแล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุขตลอดปลอดภัย ลำลำรวยรวยเงินทองเด้อถูกหวยรวยเบอร์เอา ไป
อ่ะ กินแล้วกะสิทรงทางทรงหยังเนาะที่นี่
สา
ตอนนี้นะคะก็จะนำการไปของนะคะเครื่องเส้นนะคะไปส่งทางนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะแม่แม่คะ
เอาพี่ไอ้ถือให้หน่อยเดี๋ยวจะไปจุดประทัด เดี๋ยวระวังทูบด้วยนะ
นี่นะคะก็จะทำการนะจุดประทัดนะคะประทัด ประทัดหนึ่งกล่องมียี่สิบนัดนะคะแม่แม่คะใช่ไหม
ใช่
นะคะหนึ่งกล่องมียี่สิบ
ไหน
ข้างละสิบ
สองสี่หก ข้างละห้าสองแถบมันเป็นสิบเออ ยี่สิบใช่
มันได้ถูก พันจอยนะคะก็จะทำการจุดนะคะสังเกตเจ้าโชคดีนะคะเจ้าโชค ให้ดีๆนะคะวิ่งแล้วนะกระเจิดกระเจิงกันหมดเลยนะคะโอ้ สุดยอดมากๆ
บัว เอาแบบนี้ละมันได้หลายเทือ มันได้หลายเทือ
เหลืออีกหนึ่งนะคะหนึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ
ไป ปัง
นะคะก็เป็นอันกันเสร็จพิธีนะคะ ก็อย่าลืมนะแม่แม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ